สวัสดีค่ะ มาพบกับช่วง Normoyanawet กันอีกครั้งนะคะ กับการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงประจำสัปดาห์ วันนี้จะเป็นคำทำนายระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคมค่ะ ไพ่ยิปซีห้าใบทำนายห้าเรื่องนะคะ ใบที่หนึ่งจะทำนายเรื่องทั่วไป ใบที่สอง เรื่องการเงิน ใบที่สาม การงาน ใบที่สี่ สุขภาพ และใบที่ห้า เรื่องความรักค่ะ เป็นการทำนายดวงตามวันเกิดนะคะ เราไปดูดวงของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนเป็นวันแรกค่ะ ดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ ในเรื่องทั่วไปนั้นได้ไพ่สิบไม้เท้า ถึงแม้ช่วงนี้จะเหน็ดเหนื่อยค่ะ แต่ว่าความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ คุณจึงมุ่งมั่นแล้วก็ต่อสู้ต่อไปเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิม มาถึงเรื่องการเงินค่ะ ได้ไพ่ราชาถือไม้เท้า รายได้ช่วงนี้มาจากการทำงานล้วนๆ มาจากความสามารถ จากการประสบความสำเร็จ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะค่ะ ส่วนไพ่การงานเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นงานใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้รับโอกาสดีๆ หากคุณกำลังมองหาอาชีพเสริมอยู่ ก็ลองพิจารณางานอดิเรกที่ทำอยู่ก็ได้นะคะ แล้วนำมาปรับทำเป็นงานประจำ ลองลงมือทำอย่างจริงจังดูนะคะ มาดูไพ่เรื่องสุขภาพบ้างค่ะ ไพ่สุขภาพคือไพ่หกถ้วย ร่างกายแข็งแรงนะคะ สำหรับคนที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะมีคนช่วยดูแล หายวันหายคืนค่ะ ส่วนดวงความรักคือไพ่สิบถ้วย เป็นไพ่ที่มีความสุข อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวค่ะ คนโสดก็จะมีโอกาสได้เจอคนถูกใจที่พร้อมจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ครบทั้งห้าเรื่องแล้วนะคะ วันอาทิตย์เราไปต่อวันจันทร์ค่ะ เพื่อนๆที่เกิดในวันจันทร์นะคะ เรื่องทั่วไปคุณได้ไพ่หกดาบ ปัญหาหรืออุปสรรคที่เจออยู่ในตอนนี้ ต้องใช้ความอดทน แล้วก็รอเวลาให้ทุกอย่างค่อยๆคลี่คลายไปเองนะคะ ทำอะไรมากไม่ได้ค่ะในช่วงนี้ สำหรับไพ่การเงินนั้นคือไพ่หนึ่งถ้วย มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ หรือว่าได้รับของมีค่า ของถูกใจ ได้สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับการงานคือไพ่หกเหรียญ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ช่วยให้งานราบรื่น สำเร็จด้วยดีค่ะ หรือแม้แต่ตัวคุณเองก็ต้องแสดงน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นบ้าง ซึ่งในอนาคตบางทีการช่วยเหลือนั้นอาจจะตอบแทนกลับมาหาคุณก็เป็นได้ค่ะ ไปดูเรื่องสุขภาพนะคะ ขึ้นไพ่สิบถ้วย ก็แข็งแรงดีนะคะ คนที่เจ็บป่วยก็จะมีคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็จะดีขึ้นในเร็ววันค่ะ ส่วนดวงความรักคือไพ่แปดเหรียญ ความรักมีความคืบหน้า พัฒนาไปได้เรื่อยๆค่ะ ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็มั่นคงขึ้นนะคะ อาจจะดูน่าเบื่อไปบ้างค่ะ ความรักช่วงนี้ แต่ก็ยังรักกันดี แล้วก็อยู่เคียงข้างกันเสมอ ไปต่อวันอังคารเลยนะคะ ผู้ที่เกิดในวันอังคารค่ะ เรื่องทั่วไปคือไพ่หนึ่งดาบ ช่วงนี้เจออุปสรรคปัญหาให้ต้องฝ่าฟันนะคะ จะรู้สึกเครียดและกดดันบ้าง แต่คุณจะสามารถเอาชนะและก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ สำหรับไพ่การเงินคือไพ่สองไม้เท้า มีเงินใช้จ่ายพอสมควร ไม่ขัดสนค่ะ เมื่อเดือดร้อนก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ และก็ยังมีความคิดที่จะวางแผนหาทางลงทุนเพื่อหารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ มาดูไพ่การงานคือไพ่หกเหรียญค่ะ พบคนช่วยเหลือ คนอุปถัมภ์ช่วยให้งานราบรื่นค่ะ งานสำเร็จด้วยดี ตัวคุณเองก็อาจจะมีการแสดงน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะคะ ซึ่งในอนาคตคนคนนี้อาจจะหวนกลับมาช่วยเหลือตอบแทนคุณก็เป็นได้ค่ะ ไปดูในเรื่องสุขภาพค่ะ เป็นไพ่หกถ้วย แข็งแรงนะคะ ที่เจ็บป่วยก็จะมีคนช่วยดูแลหายวันหายคืนค่ะ ส่วนไพ่เจ็ดถ้วยสำหรับเรื่องความรัก หมายถึงคนโสด คุณจะมีตัวเลือกเข้ามามาก ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว และก็เลือกไม่ถูกด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรจริงจังค่ะ ยังคงลังเลตัดสินใจอยู่นะคะ สำหรับคนที่มีคู่ก็ให้ระวังคนรักปันใจ หรือมีคนเข้ามาหาเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เสน่ห์แรงค่ะ ไปดูวันพุธต่อเลยนะคะ วันพุธในเรื่องทั่วไปนั้นได้ไพ่พระจันทร์ คุณจะมีความวิตกจริต กังวลเกินกว่าเหตุนะคะ เกิดความไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง รู้สึกสับสน แล้วก็กลัวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงค่ะ สำหรับการเงินเป็นไพ่พระอาทิตย์นะคะ เดอะซัน การเงินคล่องตัวดี ยิ่งทำงานมากยิ่งได้เงินมากนะคะ คุณจะมีช่องทางใหม่ๆที่จะสร้างรายได้จากการเข้าสังคมด้วยนะคะ การติดต่อพบปะผู้คน ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะ แต่ก็มีการใช้จ่ายหมดไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันค่ะ ไปดูไพ่การงานเป็นไพ่สิบดาบ จะเจอปัญหาเจออุปสรรคอาจจะต้องเปลี่ยนงานนะคะสำหรับบางคน หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ ให้ระวังถูกคนที่ทำงานใส่ร้ายนินทาหรือว่าทำร้ายลับหลังด้วยนะคะ และอีกเรื่องที่ต้องระวังก็คืออุบัติเหตุหรือว่าการเจ็บป่วย จนทำให้ไม่สามารถทำงานได้ค่ะ มาถึงเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเป็นไพ่อัศวินรถม้า ร่างกายแข็งแรง แต่ก็ต้องระวังให้มากนะคะ เมื่อต้องเดินทางใช้รถหรือว่าใช้ถนนค่ะ ก็เกี่ยวพันกับเรื่องงานเหมือนกันนะคะ ยังไงไปไหนมาไหนก็ระวังไว้ด้วยเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ มาดูไพ่ความรักค่ะ ไพ่ราชาถือดาบ คนโสดมีคนในเครื่องแบบมาชอบมาคุยนะคะ แต่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาค่ะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ค่อนข้างตึงเครียด รอเวลาเจรจาปัญหากันนะคะ ให้คุยกันด้วยเหตุผลค่ะ ไปถึงวันพฤหัสแล้วนะคะ มาดูวันพฤหัสบ้างค่ะ เรื่องทั่วไปไพ่หนึ่งถ้วย จะมีความสุขกับชีวิต ช่วงนี้นะคะ รู้สึกสุขกายสบายใจดี จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาค่ะ สำหรับการเงินคือไพ่หกเหรียญ ช่วงนี้การเงินดีปานกลางถึงดีมาก หาเงินได้ง่าย แต่ก็ใช้จ่ายคล่องเหมือนกันนะคะ และอาจจะมีคนมาขอหยิบยืม คุณต้องพิจารณาให้ดีนะคะ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ค่ะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ สำหรับไพ่การงานนั้นเป็นไพ่เก้าเหรียญค่ะ การงานคุณสามารถบริหารจัดการได้ด้วยตัวเอง ทำงานเก่งอยู่แล้วนะคะ ทุ่มเทให้กับงาน จัดการทุกอย่างได้ดีค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยความมั่นอกมั่นใจด้วยนะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ ไปดูไพ่สุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพคือไพ่พระสังฆราช สุขภาพช่วงนี้แข็งแรงค่ะ ถ้าเจ็บป่วยก็จะหายดีในไม่ช้า ส่วนไพ่ความรักคือไพ่พิพากษา คนโสดจะมีโอกาสเจอคนที่ใช่ คนที่รู้สึกดีตั้งแต่แรกพบหรือว่าถูกชะตานะคะ เจอคู่แท้นะคะ คนที่มีคู่ก็จะมีการตกลงปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องในอนาคตค่ะ ส่วนคนที่มีปัญหากันก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจ หาทางออกปัญหาร่วมกัน ร่วมกันเคลียร์ปัญหาที่ค้างคานะคะ มาถึงวันศุกร์แล้วค่ะ วันศุกร์ในเรื่องทั่วไปนั้นเป็นไพ่อัศวินรถม้า เป็นไพ่แห่งการเดินทางนะคะ มีการต่อสู้และแก้ไขปัญหาด้วยความเข้มแข็งและมุ่งมั่นค่ะ สำหรับการเงินคือไพ่พระอาทิตย์นะคะ ไพ่เดอะซัน การเงินคล่องตัว ยิ่งทำงานมาก ยิ่งได้เงินมาก และมีช่องทางใหม่ๆที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณด้วยนะคะ หากคุณได้เข้าสังคม ติดต่อพบปะเจรจากับผู้คน ก็จะมีโอกาสในการหาเงินมากขึ้น และยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะ ได้เงินมาก็มีการใช้จ่ายหมดไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ มาดูไพ่การงานบ้าง การงานสิบถ้วย ทำงานร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุขค่ะในช่วงนี้ แต่อาจจะอยู่ในสภาวะเฉื่อยไปนิดนึงนะคะ เกลียดค้านอยู่สักหน่อย ต้องกระตุ้นตัวเองให้กระตือรือร้นมากกว่านี้ค่ะ ไพ่สุขภาพบ้างนะคะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า สุขภาพแข็งแรง แต่ต้องระวังการทำงานกลางแจ้ง หรือว่าลุยงานมากไปด้วยค่ะ อาจจะทำให้เจ็บป่วยได้เหมือนกัน ส่วนดวงความรักในสัปดาห์นี้ ไพ่เด็กถือเหรียญ คนโสดเริ่มจะมีคนมาสนใจ มีการเริ่มต้นพูดคุยกันบ้างแล้วนะคะ แต่ยังคงต้องดูกันไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่ค่อยถูกใจคุณเท่าไหร่นัก อาจจะเป็นเพราะคนที่เข้ามายังเด็กเกินไปหรือว่ามีนิสัยเหมือนเด็กค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักช่วงนี้ก็คงที่อยู่ตัวดีค่ะ มาถึงวันสุดท้ายวันเสาร์แล้วนะคะ เรื่องทั่วไปเป็นไพ่สองถ้วยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขกายสบายใจ มีมิตรภาพดีๆ มีความรู้สึกดีๆกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว สำหรับการเงินไพ่อัศวินถือถ้วย มีการใช้เงินตามใจตัวเองมากไปหน่อยนะคะ ไม่ค่อยระมัดระวังการใช้จ่ายเท่าไหร่ ระวังจะมีปัญหาการเงินในอนาคตได้ ถ้าหากไม่ควบคุมวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีค่ะ การงานนั้นเป็นไพ่ The World นะคะ ได้ไพ่ดีค่ะ มีความก้าวหน้า มีโอกาสใหม่ๆ ตำแหน่งใหม่ๆนะคะ รวมถึงการเริ่มต้นโครงการใหม่ด้วย บางคนอาจได้ติดต่อประสานงานกับต่างประเทศ มีการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาค่ะ โดยรวมแล้วก็ประสบความสำเร็จและก็ก้าวหน้าดีมากในเรื่องงานนะคะ ส่วนสุขภาพนั้นเป็นไพ่สองเหรียญ ร่างกายแข็งแรง แต่ก็ต้องระวังเรื่องการทรงตัว อาการบ้านหมุนบ้านเอียงต่างๆนะคะ รวมถึงการบาดเจ็บที่ข้อเท้าด้วย เดินเหินให้ระมัดระวังนะคะ ไปดูไพ่ความรักต่อเลยนะคะ เป็นไพ่พระสังฆราช คนโสดคุณชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่า หากมีความสัมพันธ์ก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อน พูดคุยแบบเพื่อนไปก่อน บางคนอาจจะมีคนสูงวัยมาชอบมาจีบด้วยนะคะช่วงนี้ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟน ความรักช่วงนี้ราบเรียบไปได้เรื่อยๆไม่หวือหวา อาจจะพบความเย็นชาห่างเหิน ถ้าหากเป็นแฟนกันมานานแล้ว อาจจะมีการวางแผนแต่งงานแบบจริงจังด้วยนะคะ เป็นการแต่งที่ถูกต้องตามประเพณีค่ะ ดูมาครบทั้งเจ็ดวันแล้วนะคะ เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงรายบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ฟังเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ